นะงั้นข้าถามเขาก่อนแหละครับเขาเคยนวดใช่ไหมหนาแหละท่านแล
เป็นหมอนวด
ค่ะ
เคยนวดให้เด็กตายบ้างไหมเล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมหนา
ค่ะ
จริงๆหนา
หรือไม่รู้
ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ไม่เคย เพราะว่าส่วนมากหนูจะไม่นวดคนท้องค่ะ
ไม่นวดคนท้อง
ใช่
อ๋อ
และถ้าเจ้าไม่รู้ว่าเขาท้องแล
จะถามก่อนค่ะ
เขาโกหกก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าถ้าถ้าถ้าเขาท้องเขาก็คือจะมีหมอที่เขาสามารถนวดเฉพาะเท้าได้
อ่าอ่าแต่ว่าคนที่มานวดเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงก็ได้
อ่า
แต่ท่านเทวดาสำรวจตรวจดูแล้วน่าจะมีคนไข้ที่ให้นวดอาจจะมีเรื่องเด็กด้วยใช่ไหม
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถึงถามเขาเลยนั่นแหละนะเห็นตามมาด้วยนั่นแหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เด็กสองและกุมารหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เบ็ดเสร็จแล้วเด็กกี่คน
เห็นเด็กที่ตามมาน่ะท่านหนาอีกสองนั่นแหละครับ
โอ้ก็เป็นเด็กทั้งหมดสี่กุมารหนึ่งเป็นห้าหรือ
ใช่แล้วนั่นแหละ
สี่บวกหนึ่งเป็นห้าทำให้น่วมไปทั้งตัวปัญหาชีวิตมากมายและขันที่เป็นหมอนวดยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ขันหมอนวดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะเพราะเจ้าเองนั่นแหละครับสวดมนต์หนาก็ไม่ทำแล
สวดค่ะแต่ก็ไม่นานค่ะหลวงพ่อ
ไม่ค่อยได้ใส่ใจสนใจไม่มีเวลา
ก็คือสวดอ่าแค่ประมาณห้านาทีอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอ่อแบบจิบจิบจอยจอย
ค่ะ
ห้านาทีจะเกิดผลอะไร
ยังไม่ทันนั่งเลยก็จบแล้ว
เขาทำค่อยเป็นชั่วโมงยังไม่ได้ผลหนาทำแค่ห้านาทีนั่นแหละครับนี่แหละนะมนุษย์เอ๋ย
เออเขาเรียกว่าลงชื่อไปทำงานพอลงชื่อเสร็จก็ออกเลยอาเป็นว่าไม่มีอานุภาพไม่มีบุญจากการสวดเลยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แต่ก็ไปปฏิบัติธรรมทุกปีถ้ามีโอกาสค่ะ
ไปปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้จริงจังเลยนักหนา
ค่ะ
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
อาเป็นว่าไม่มีบุญแล้วกัน
ค่ะ
สรุปง่ายๆจะบายบายเบียง
ค่ะ
อ่าและจะจัดให้เด็กห้าคนได้อย่างไรบ้าง
เด็กห้าคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กแค่สี่คนนั่นแหละนะกุมารอีกหนึ่งนั่นแหละครับ
ใช่
เด็กสี่คนหกสิบวันนั่นแหละ
หกสิบบวกสิบ
กุมารอีกหนึ่งสิบวันนั่นเออ
ได้เปล่าเจ็ดสิบวัน
ได้ค่ะ
ยินยอม
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
รู้ตัวไหม
ไม่ค่ะไม่รู้ค่ะ
ครับหลวงตา
ว่าไปเธอเป็นชายกี่คนหญิงกี่คน
ทั้งหมดมีห้านะหลวงตา
ใช่
ผู้ชายสามผู้หญิงสองครับ
สามชายสองหญิง
ครับ
ชื่อ
ชื่อเอาง่ายๆกันแล้วกันนะหลวงตาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
ได้กินอะไร
กินครับหลวงตา
บอกรายการไปเลย
กินได้หมดน่ะซูชิก็ได้สลัดก็ได้โลโก้ก็ได้สปาเกตตี้ก็ได้ข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้ครับไก่เค
เออ
เอฟ ซี ก็ได้ครับหมูหัน
แม่ชอบกินทุกอย่าง
ไม่ต้องกินกันมันจดไม่ทัน
<laughs> แม่ชอบกินทุกอย่างค่ะ
เขาบอกว่าบอกมาเลยจะกินอะไร
บอกมาเลยบอกช้าๆได้จดทัน
เดี๋ยวลืม
ซูชิ
อ่า เอาเท่าที่จำได้แล้วกัน
อ่าหมูปิ้ง
ตามนี้ น้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ ขอโยเกิร์ตกับนมเปรี้ยวเลยนะหลวงตา
อ่าเพิ่มนมเปรี้ยวให้หน่อยนึง
ค่ะ
ตามด้วยเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่
เนี่ยเขาอยากเป็นแตกต่างกันน่ะบางคนก็อยากเป็นตำรวจบางคนก็อยากเป็นหมอบางคนก็อยากเป็นครูบางคนก็อยากเป็นทหารบางคนก็อยากเป็น เปิดหมวกร้องเพลง
เป็นไรนะ
เปิดหมวกร้องเพลง
แรกหนูว่าจะพูดขอทานเขาบอกตบหัวหนูเลยว่าอย่าไปพูดแบบนั้น
อ๋อ อ่าเป็นศิลปินข้างถนน
ได้ อย่าไปพูดว่าขอทานมันบอกโดนรถดีกีมันหมดเลยบอกว่าเปิด
อ่าอ่าศิลปินข้างถนน ตามนี้
จัดเต็มเลยนะหลวงตา
ไป ไปหาชุด อ่าและต่อไปปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
เอาอะไร
ปล่อยหอยขมห้าโลกบห้าตัวปลาไหลสิบตัวก็พอแล้วหลวงตา
ห้าห้าสิบ สังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสักสามชุดก็พอครับ
โอเคสามชุดมาเมื่อไหร่
อ่าภายในเดือนนี้ค่ะหลวงพ่อ
ภายในพฤษภาคมนี้
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับ จัดเต็มนะหลวงตา
อะไรนะ
จัดเต็มไหมหลวงหลวงตา จัดเต็ม
แน่นอนเขาทำให้เรียบร้อยทุกอย่างทุกรายการ
ครับ
น่วมไปทั้งตัวแล้วไม่เต็มก็ช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมัน
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาก่อนนะครับ